สวัสดีคุณผู้ชมทางเพจข่าวออนไลน์ช่อง แปด ค่ะ ช่วงนี้มาพบกับคุยข่าวร้อนกับลูกปัดณัชยาสงวนสุข คุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยแดดอ่อนๆ แต่ว่าการเมืองบอกเลยว่าร้อนแรงมากจริงๆ และเตรียมเข้าสู่สนามเลือกตั้งแล้ว วันนี้เรามาพูดคุยกับแขกรับเชิญคนสำคัญ ที่ให้เกียรติกับทีมข่าวออนไลน์ช่อง แปด มากจริงๆ ในการที่มาพูดคุยถึงเรื่องของสนามเลือกตั้งของการเลือกตั้งที่จะเข้าสู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ วันนี้ปัดอยู่กับคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ต้องบอกว่าทางประชาธิปัตย์ลั่นกลองรบรวดเร็วมาก แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมสู่สนามเลือกตั้งเร็วมากจริงๆค่ะคุณจุรินทร์ค่ะ
ความจริงทำมาก่อนหน้านี้แล้วครับ แต่ว่า
ค่ะ
คนอาจจะไม่สังเกต เพราะว่าความจริงประชาธิปัตย์เนี่ยไล่เปิดตัวผู้สมัครมาตั้งแต่ปีสองปีที่ผ่านมาหลายจังหวัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคนอาจจะเพิ่งมาสนใจช่วงนี้ เพราะว่ามันกำลังเดินเข้าสู่โหมดเลือกตั้งแล้ว
ค่ะ
รัฐบาลชุดนี้หรือว่าสภาชุดนี้อยู่มาสามปีครึ่ง
ค่ะ
ก็เลยครึ่งปีไปครึ่งปีหกเดือนก็เข้าสู่กฎกติกาของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ค่ะ
คนก็เลยหันมาสนใจมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่เราก็จะยังเดินหน้าต่อเนื่องไปในพื้นที่ต่างๆ
ค่ะ
จุรินทร์ออนทัวร์ก็ยังเดินหน้าต่อไปครับ วันเสาร์ที่จะถึงนี้ก็จะไปนครสวรรค์เป็นต้น
ค่ะ
แล้วก็จะทยอยไปทุกภาคทั่วประเทศ
ค่ะ
อีกนะครับ
ทำไมถึงต้องเป็นจังหวัดนครสวรรค์คะคุณจุรินทร์คะ
นครสวรรค์จะไปเปิดตัวผู้สมัคร
ค่ะ
ทุกเขตเตรียมไว้พร้อมแล้ว แล้วก็คงจะไปดำเนินกิจกรรมที่นั่นนะครับวันเสาร์
ค่ะ ค่ะ เตรียมขุนพลไว้บ้างหรือยังคะ
ก็เตรียมหมดแล้วครับ ก็ผู้สมัครครบแล้ว คุณสงกรานต์
ค่ะ
ก็จะเป็นตัวหลักสำหรับที่นครสวรรค์เพราะว่าเป็นอดีตสสของพรรคที่พลาดการเลือกตั้งคราวที่แล้วไปอย่างน่าเสียดายแต่ว่าก็เป็นคนที่มีศักยภาพสูงมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีความรู้ความสามารถหลายเรื่องนะครับ แล้วก็ ภาษาก็ดีมาก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเป็นนักแปลหนังสือภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยแล้วก็ทำหลายเรื่องครับ
ค่ะ
เป็นผู้แทนราษฎรก็ประสบความสำเร็จอย่างดี
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
ก็จะนำทีมนะครับ
แอบบอกขุนพลได้บ้างไหมคะว่าขุนพลหลักๆที่ทางประชาธิปัตย์เตรียมไว้ หลักๆจะมีใครบ้างคะคุณจุรินทร์ค่ะ
เอ่อถ้าไม่พูดถึงนครสวรรค์
ค่ะถ้าเป็นคนอื่นๆในภาพรวมเลยค่ะ
จังหวัดเดียวหมายถึงในภาพรวมเนี่ย หลักก็จะต้องเป็นคณะกรรมการเตรียมการเลือกตั้งที่ผมลงนามแต่งตั้งไปก็จะมีหัวหน้าพรรคเป็นที่ปรึกษา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีท่านเลขาธิการพรรคเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นประธานคณะกรรมการเตรียมการเลือกตั้งชุดนี้แล้วก็มีท่านนิพนธ์บุญญามณีก็จะเป็นผู้อำนวยการเตรียมการเลือกตั้งอันนี้จะเป็นตัวหลักสามคน
ค่ะ ค่ะ อืม
ที่เหลือก็จะเป็นรองหัวหน้าพรรค
ค่ะ
ภาคต่างๆแล้วก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ค่ะ
ของพรรคกับที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งในนามของพรรค
ค่ะ ค่ะ อย่างประชาธิปัตย์ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเตรียมความพร้อมเต็มที่คือเดินเครื่องเดินสูบเต็มที่คุณจุรินทร์มองสนามเลือกตั้งว่าวางประชาธิปัตย์ไว้ตรงไหนแล้วอยากจะครองใจคนตรงไหนบ้างมากเป็นพิเศษไหมคะ
ความจริงเราก็ต้องทำไปทุกภาคแหละครับ
ค่ะ
นะครับประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคการเมืองของคนทั้งประเทศอยู่มาเจ็ดสิบหกปีแล้วแล้วก็ยังจะต้องอยู่ต่อไปอันนี้ไม่ใช่
ค่ะ
พรรคการเมืองเก่าแก่นะครับแต่ผมยืนยันว่าคือพรรคการเมืองที่ยั่งยืน
อืม
เพราะมันพิสูจน์ตัวเองมาแล้วถึงเจ็ดสิบหกปีแล้วก็ยังจะต้องเดินหน้าต่อไปจนกลายเป็นสถาบันทางการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์ก็จะเป็นพรรคการเมืองของคนทุกภาคทุกพื้นที่เพียงแต่ว่าบางช่วงบางเวลาเนี่ยเราได้ผู้แทนราษฎรภาคใต้เยอะหน่อยเพราะฉะนั้นคนก็อาจจะคิดว่าฐานสำคัญอยู่ภาคใต้ซึ่งก็ไม่ผิดแต่ว่าเราก็มีฐานสำคัญอยู่ทั่วประเทศ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กรุงเทพมหานครบางยุคเนี่ยเราได้เกือบหมดเลยก็เคยมีอีสานเราได้สาม ยี่สิบ สามสิบคนเราก็เคยได้มานะครับภาคเหนือก็เหมือนกัน
อืม
ภาคกลาง ทุกภาคเลยครับเพียงแต่ว่าบางช่วงเนี่ยมันอาจจะได้น้อยไปบ้างบางช่วงก็อาจจะได้ไม่กี่คนแต่ว่าบางเดี๋ยวก็จะกลับมาฟื้นตัวกลับมาเหมือนที่ผมบอกว่าประชาธิปัตย์ก็ก็พร้อมที่จะ
ค่ะ ค่ะ
comeback หรือกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งในอนาคตครับ
ค่ะ ค่ะอย่างคำว่า comeback พอจะบอกแคมเปญนิดนึงได้ไหมคะว่าประชาธิปัตย์มีแคมเปญอะไรที่ลงสนามเลือกตั้งครั้งนี้แล้วเนี่ยต้องครองใจฐานแฟนๆได้แน่นอน
เออความจริงมีแต่แต่ยังไม่ได้เริ่มเปิดใช้เพราะว่ามันก็ต้องรอจังหวะเวลาที่เหมาะสมแต่ว่าในเรื่องนโยบายนะครับเราก็มีการเตรียมการไว้
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดแล้วความจริงจบแล้วเพียงแต่รอในการที่จะรับฟังความเห็นของหน่วยงานต่างๆหรือฝ่ายต่างๆประชาชนผู้แทนราษฎรของพรรคแล้วก็นักวิชาการผู้เกี่ยวข้องเท่านั้นเองประกันรายได้ก็ยังจะเป็นนโยบายสำคัญอันหนึ่งที่เราต้องเดินหน้าต่อไปเพราะเป็นนโยบายที่เรา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถือว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของประชาธิปัตย์ที่เราเป็นเงื่อนไขก่อนการร่วมรัฐบาลว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ จะให้ประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลต้องรับนโยบายประกันรายได้ของประชาธิปัตย์เป็นนโยบายรัฐบาล
ค่ะ
สุดท้ายท่านก็กรุณารับเป็นนโยบายรัฐบาลและสามปีครึ่งเราก็พิสูจน์แล้วว่า กระจายรายได้เกษตรกรของพรรคประชาธิปัตย์เป็นตัวสำคัญในการกระจายเม็ดเงินเข้าสู่ระบบโดยเฉพาะในช่วงระยะเวลาที่พืชเกษตรถ้าราคาไม่ดีแล้วก็ในช่วงโควิดเพราะนั้นอันนี้เป็นช่องทางหนึ่งในการกระจายเม็ดเงินสู่เศรษฐกิจฐานรากผ่านเกษตรกร
ค่ะ
ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างดียิ่งนะครับแต่ว่าต่อไปเนี่ยประกันรายได้ของประชาธิปัตย์ก็คงไม่หยุดอยู่ที่ประกันรายได้เกษตรกร
ค่ะ
ก็คงจะต้องขยายวงไปยังคนกลุ่มอื่นด้วยเช่นผู้ใช้แรงงาน
อืม
ประกันรายได้ผู้สูงอายุ
ค่ะ
หรือว่าประกันรายได้คนกลุ่มอื่นๆมากขึ้นนะครับซึ่งผมมั่นใจว่าจะได้รับการตอบรับอย่างดีแล้วก็มากขึ้น
อืม
กว่าประกันรายได้เกษตรกรแต่เพียงเท่านั้นนะครับ
ค่ะด้วยความเคารพค่ะคุณจุรินทร์ค่ะ ช่วงนี้มันมีเรื่องของข้าวยากหมากแพงอะไรต่างๆ ในสนามเลือกตั้งครั้งนี้จะวางหมากตรงนี้ลงไปด้วยไหมคะ แล้วจะกระจายไปสู่กลุ่มไหนมากเป็นพิเศษ
เอ่อเรื่องราคาสินค้านี่กระทบทั้งโลก
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นเฉพาะประเทศไทยเพราะมันเกิดตั้งแต่สงครามการค้าก็ไม่เท่าไหร่เจอโควิดโควิดก็ยังไม่เท่าไหร่มาเจอซ้ำเติมหนักที่สุดคือสงครามรัสเซียยูเครน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีผลกระทบกระเทือนไปทั้งโลกครับไม่กระทบเฉพาะประเทศไทย
ค่ะ
ผลกระทบหนักที่สุดก็คือราคา พลังงานสองตัวที่สูงขึ้นเยอะมากคือหนึ่งน้ำมัน
ค่ะ
สองแก๊สธรรมชาติเพราะฉะนั้นสองตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนสำคัญทำให้ราคาสินค้ามันเพิ่มสูงขึ้นน้ำมันราคาสูงขึ้นเพราะว่า สินค้าราคาสูงเพราะว่าต้องขนส่งด้วยน้ำมันต้องใช้น้ำมันผลิตไฟฟ้าแล้วก็มาใช้เป็นปัจจัยสำคัญในการผลิตส่งผลให้วัตถุดิบทั่วโลกราคาสูงขึ้นเพราะฉะนั้นทั้งหมดการขนส่งสินค้าระบบโลจิสติกส์นี่มันแพงขึ้นหมดราคาสินค้าก็แพงขึ้นเป็นเงาตามตัวทั้งโลกกระทบหมด
อืม
แก๊สธรรมชาติอันนี้เป็นตัวสำคัญที่เป็นวัตถุดิบในการผลิตปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราต้องนำเข้าปุ๋ยจากต่างประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอราคาก๊าซธรรมชาติเพิ่มสูงขึ้นสองสามเท่าราคาปุ๋ยมันก็ขยับตามไปด้วยทุกประเทศปุ๋ยแพงหมดไทยนี่ยังแพงน้อยกว่าหลายประเทศที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าเออแพงก็ดีแล้วไม่ใช่
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันเป็นผลกระทบกระเทือนไปทั้งโลกเพราะฉะนั้นตราบเท่าที่ถ้าสงครามรัสเซียยูเครนไม่เลิก
ค่ะ
ราคาน้ำมันยังสูงแก๊สธรรมชาติยังสูงราคาสินค้าก็ยังสูงต่อไป แต่ว่าเราคุมเงินเฟ้อถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีกว่าหลายประเทศหลายประเทศเนี่ยเฟ้อยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็มี
ค่ะ
ไทยเราเนี่ยอย่างเดือน สิงหา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าพอมาเดือนกันยาเนี่ยเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วนะครับตอนนี้หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วก็ราคาสินค้าก็เริ่มทยอยลดลงหลายตัวผมคงถือโอกาสแถลงข่าวสักวันหนึ่งนะครับผักนี่ก็ที่เราบ่นว่าแพงตอนนี้หลายตัวก็ราคาถูกลงเยอะครับผักชีอะไรต่อมีอะไรนี่มันก็ลงนะครับแล้วก็ราคา
ค่ะ ค่ะ
หมูราคาไก่ตอนนี้ก็ปรับลดลงมาหลายเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแน่นอนบางตัวก็ยังสูงอยู่เพราะว่ามันต้องใช้น้ำมันใช้แก๊สธรรมชาติเข้าไปเกี่ยวข้องแต่ว่าผมผมก็ขอเรียนว่าอันนี้เป็นภาวะที่เจอกันไปทั่วโลกแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เราถือว่าเราก็สามารถควบคุมได้ดีได้ดีกว่าหลายประเทศในโลกนะครับอันนี้ที่จริงเนี่ยจะมองว่ามันทำให้คนเดือดร้อนไม่เดือดร้อนเดือดร้อนทั้งโลกแต่ประเทศไทยคุมได้ดีไหมถือว่าคุมได้ดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จตัวหนึ่งในการบริหารราชการแผ่นดิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ถือว่าในยุคที่คุณจุรินทร์มาบริหารกระทรวงพาณิชย์เอง เจอกับงานยากๆเยอะ หนักใจไหมคะ ในการที่ทำงาน
ก็ ไม่หนักใจแล้วครับ ผมก็สั่งสมประสบการณ์มามาเยอะแล้ว
ค่ะ
เป็นรัฐมนตรีครั้งแรกตั้งแต่อายุสามสิบหกนะครับ
ค่ะ
เคยมาเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์แล้วแล้วก็ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะครับไปเป็นรัฐมนตรีท่องเที่ยวเป็นรัฐมนตรีกีฬาไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักดูแลยาเสพติดแก้ปัญหาเป็นประธานวิปรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นรัฐบาลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเรียนฟรีสิบห้าปีอย่างคุณมีคุณภาพผมคนเริ่มต้นในรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
มายกระดับสถานีอนามัยเป็นรพสตโรงพยาบาลตำบลทั่วประเทศทำหลายเรื่องแล้วก็มาเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เพราะนั้นทั้งหมดมันสั่งสมประสบการณ์มาพอสมควรเพราะนั้นก็ไม่คิดว่ามีอะไรที่มันจะหนัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากจนไม่สามารถคลี่คลายปัญหาได้แต่แน่นอนจะทำให้ปัญหาร้อยเหลือศูนย์ในเวลารวดเร็วมันไม่ได้เพราะว่าปัจจัยทั้งหมดมันไม่ได้เกิดในประเทศและไม่ได้เกิดจากการบริหารราชการแผ่นดินอย่างเดียวมันเป็นปัจจัยที่กระทบไปทั่วโลกนะครับฉะนั้นมันก็เป็นเงื่อนไขที่เราก็ต้องยอมรับแต่เราก็จะทำให้มันกระทบกับคนในประเทศน้อยที่สุดซึ่งผมคิดว่าถ้าถามว่าน้อยไหมน้อยสำเร็จไหมถ้าอย่างนี้ก็ต้องเรียกว่าสำเร็จระดับหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม แล้วในช่วงเวลาที่เราเห็นว่าปัญหามากมายในช่วงเวลานี้ค่ะ หลังจากนี้คุณจุรินทร์มองว่าหลังโควิดผ่านไปสิ่งที่คนไทยเราจะต้องเตรียมพร้อมรับมือ หลังจากนี้จะมีอะไรที่ต้องเตรียมกันบ้างคะ
ปัญหาเศรษฐกิจ
ค่ะ
จะเป็นปัญหาใหญ่ตัวหนึ่งที่ยังค้างคาต่อเนื่องหลายประเทศเศรษฐกิจถดถอยนะครับ
ค่ะ
ถดถอยแปลว่าติดลบการเติบโตติดลบเช่นสหรัฐเนี่ยตอนนี้เข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอย
อืม ค่ะ
บางประเทศชะลอตัวชะลอตัวแปลว่าเศรษฐกิจมันบวกยังบวกแต่บวกน้อยลงกว่าที่ผ่านมาก็เรียกชะลอตัวซึ่งหลายประเทศก็ประสบปัญหานี้นะครับไทยเราก็หนีไม่พ้นแต่เราก็ยังดีกว่าหลายประเทศเมื่อเปรียบเทียบอันนี้ก็คือสิ่งที่เราก็จะต้องแก้ไปแล้วก็มันกระทบส่วนไหนบ้างเราก็ต้องมานั่งดูเป็นส่วนๆแก้ปัญหาให้มันตรงจุดแก้ปัญหาในโลกของความเป็นจริงที่ปฏิบัติได้จริงแต่ว่าสำหรับในความรับผิดชอบผมที่ผ่านมาเนี่ยเราจะต้องเดินหน้าต่อเนื่องก็คือว่าตัวจักรสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ ค่ะ
สองสาม ปีที่ผ่านมาที่ทำให้ จี ดี พี ไทยมันเป็นบวกหรือว่าเดินหน้าได้เนี่ย
ค่ะ
ก็คือการส่งออก
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าเราประสบความสำเร็จในการส่งออกทั้งที่เราเจอกับสงครามการค้ารัสเซียยูเครนอีกแล้วก็ยังเจอกับโควิดนะครับแต่การส่งออกไทยเป็นบวก
อืม
อย่างปีที่แล้วเนี่ย ผมจับมือกับเอกชนทำเงินสร้างเงินให้ประเทศ แปดจุดห้า ล้านล้านบาท
ค่ะ
และปีนี้เราตั้งเป้าเราจะทำให้ได้เก้าล้านล้านบาทเป็นเม็ดเงินมหาศาลที่จะเข้าประเทศและกระจายไปสู่ระบบเศรษฐกิจทั้งหมดเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องทำต่อเนื่อง คู่ไปกับการค้าชายแดน ซึ่งประเทศไทยเนี่ยทำการค้ากับเพื่อนบ้าน เมียนมาลาวกัมพูชา มาเลเซียแล้วเราส่งออกนำเม็ดเงินมหาศาลสร้างเงินให้ประเทศให้การค้าชายแดนได้เยอะมากเราต้องเดินหน้าต่อไปรวมทั้งการดูแลเกษตรกรประกันรายได้เกษตรกรอาจจะต้องเลยไปประกันรายได้ผู้ใช้แรงงานประกันรายได้ผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็จะเดินหน้าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ต้องทำ
ค่ะ
นะครับคือการ เดินหน้า ทำให้เศรษฐกิจมันโตต่อเนื่องแล้วก็ฟื้นฟูส่วนที่ขาดหายไปหรือว่าฟื้นฟูส่วนที่ยัง กระทบอยู่
ค่ะ
รวมทั้งการเดินหน้าในด้านอื่นๆด้วยซึ่งขอพูดวันหลังในส่วนนโยบายของพรรคที่เราจะขับเคลื่อนไปให้มันครบองค์ประกอบทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ในการพัฒนาประเทศ
ค่ะ เห็นคุณจุรินทร์เดินหน้าในเรื่องของการแก้ปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็มีความรอบรู้หลายเรื่องมาก คนก็มองไปถึงว่าคุณจุรินทร์อาจจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนเดียวของพรรคค่ะ ตรงนี้มองเรื่องนี้ยังไงคะ
ก็คนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมันต้องพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นะครับและผมคิดว่า สมาชิกพรรคเวลาเลือกก็ต้องไม่เลือกเฉพาะหัวหน้าพรรค
ค่ะ
คงต้องเลือกไปถึงคนที่พร้อมจะเป็นนายกในอนาคตด้วยอันนี้ความจริงผมไม่ควรพูดจากปากผมเองแต่ผมพูดได้ด้วยความมั่นใจเพราะว่าเราสั่งสมประสบการณ์มานาน
ค่ะ ค่ะ มากด้วย
และประชาธิปัตย์เป็นสถาบันการเมือง
ค่ะ
การเลือกหัวหน้าพรรคแต่ละครั้งเนี่ยผมผมผมเชื่อว่าสมาชิกคิดแบบนี้
ค่ะ
นะครับเพราะนั้น ทุกคนที่มาเป็นหัวหน้าพรรคก็ต้องพร้อมต้องสั่งสมประสบการณ์ต้องเตรียมการรออย่างเดียวคือประชาชน จะให้โอกาสหรือไม่เท่านั้นนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างตอนนี้เนี่ยประชาชนหลายคนอาจจะเริ่มเปิดใจให้กับพรรคประชาธิปัตย์หรือบางคนเนี่ยเป็นแฟนเดิมอยู่แล้วเป็นคนที่สนับสนุนพรรคเดิมอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ในใจตอนนี้อยากจะขออนุญาตถามคุณจุรินทร์นิดนึงว่ามีคนที่อยู่ในใจที่เลือกลำดับไว้บ้างหรือยังคะ
เรื่อง
ที่เป็นกับคนที่อาจจะต้องเป็นขุนพลคนสำคัญ หรือคนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาในพรรคใหม่ๆค่ะ จัดลำดับไว้หรือยังคะ
ประชาธิปัตย์ให้โอกาสทุกคน
ค่ะ
แล้วก็ให้โอกาสคนทุกรุ่น เพราะประชาธิปัตย์ไม่ใช่พรรคการเมืองของคนรุ่นใดรุ่นหนึ่ง
ค่ะ
แต่เป็นพรรคการเมืองของคนทุกรุ่นอันนี้คือจุดแข็งของประชาธิปัตย์บางพรรคมีคนรุ่นเดียวบางพรรคมีแค่สองรุ่นบางพรรคมีแค่ปัจจุบัน
ค่ะ
บางพรรคมีทั้งอดีต อย่างประชาธิปัตย์มีทั้งอดีตมีทั้งปัจจุบันและผมมั่นใจว่ามีอนาคตแต่บางพรรคอาจจะมีแค่ปัจจุบันแล้วก็อนาคตอีกสั้นๆเพราะว่าเอ่อเราดูจากประสบการณ์อันนี้ขออภัยต้องพูด
ค่ะ
ผู้ติดตามพี่น้องประชาชนจะได้เห็นภาพที่เรียกว่าพรรคเฉพาะกิจ
ค่ะ
เพราะว่าเขาตั้งขึ้นมาเขาหวังผลเฉพาะการสนับสนุนตัวบุคคล
อืม
คนใดคนหนึ่งให้มีอำนาจทางการเมืองเมื่อ บุคคลคนนั้นโรยราหรือว่าร่วงโรยไปแล้วก็ หมดความนิยมไปพรรคก็สลาย เพราะว่าเขาตั้งขึ้นมาเพื่อหนุนคน
ค่ะ
เป็นพรรคเฉพาะกิจแต่ประชาธิปัตย์ไม่ใช่เพื่อหมดท่านควงอภัยวงศ์ถึงมีอาจารย์เสนีปราโมทหมดอาจารย์เสนีถึงมีพันเอกพิเศษถนัดคอมันมีท่านพิชัยมีท่านชวนท่านบัญญัติมีท่านอภิสิทธิ์และมีผมและยังจะต้องมีรุ่นต่อจากผมไปอีกเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่ผมจึงขออนุญาตที่จะเรียนว่าประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองของคนทุกรุ่นเป็นสถาบันทางการเมืองที่ยั่งยืนแล้วให้โอกาสคนทุกรุ่นเพราะฉะนั้นที่ถามตะกี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
แล้ววางเรียงลำดับไว้ยังไงเรียงลำดับไว้สำหรับทุกรุ่นแล้วก็แม้คนรุ่นใหม่ๆถ้ามีศักยภาพมีความสามารถไม่ต้องต่อคิว
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องมาเข้าคิวเรียงโน่นไปอยู่ท้ายแถวร้อยปีถึงจะมีโอกาสเติบโตทางการเมืองไม่ต้องแล้วครับประชาธิปัตย์ยุคอุดมการณ์ทันสมัยที่เป็นผมเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยผมจะให้โอกาสถ้าพิสูจน์ตัวเองว่ามีความรู้ความสามารถมีศักยภาพนะครับแม้เพิ่งเข้ามาในพรรคแต่มีผลงาน
ค่ะ ค่ะ
ให้เห็นว่านำพรรคได้ทำให้พรรคเติบโตได้ ผมพร้อมให้โอกาส
ในนั้นมีชื่อของคุณเดียวทัญญาอยู่ในนั้นไหมคะ
ทุกคนถ้าพิสูจน์ว่ามีศักยภาพ
ค่ะ
แล้วก็สร้างผลงานให้เห็นเด่นชัดว่าเกิดจากฝีมือของการเข้ามาร่วมอุดมการณ์กับประชาธิปัตย์จะอายุเท่าไหร่รุ่นไหนเข้ามากี่วันถ้าพิสูจน์ได้ผมพร้อมให้โอกาส
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ พร้อมให้โอกาสทุกคนที่เป็นสมาชิกพรรคไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ ก่อนหน้านี้มีปรากฏการณ์คือเลือดไหลออกคุณจุรินทร์ค่ะ
ครับ
ตรงนี้คือหนักใจไหมคะว่าอาจจะไม่มีคนใหม่เข้ามาหรือคนเก่าอาจจะออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่า เวลามีคนเก่าออกไปเสียดายไหมเสียดายครับอยากให้ออกไหมไม่อยากให้ออกนะครับแต่ว่าบางเรื่องเราหลีกเลี่ยงไม่ได้บางเรื่องเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถสนองตอบต่อความต้องการทุกเรื่องได้
ค่ะเสียดาย ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นรัฐมนตรีเรามีห้าสิบสองเสียงเรามีเจ็ดที่นั่ง เราจะจัดให้คนยี่สิบคนเนี่ยมันจัดไม่ได้
อืม
มันมันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงเพราะฉะนั้นมันจะมีคนจำนวนหนึ่งอาจจะผิดหวังหรือว่าบางท่านอาจจะหวังนู่นหวังนี่หรือบางท่านอาจจะ
ค่ะ
มีความคิดความอ่านที่แตกต่างกันไปตามกาลเวลาอันนั้นก็ต้องยอมรับความจริงแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ผมขออนุญาตเรียนว่านอก นอกจากจะมีคนออกไปบ้างก็มีคนใหม่เข้ามา
ค่ะ
มันก็ต้องมีการผลัดใบตลอดเวลาแหละครับเพราะต้นไม้ประชาธิปัตย์นี่เป็นไม้ใหญ่
ค่ะ
แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ยั่งยืนมันก็มีโอกาสผลัดใบก็มีใบใหม่เกิดขึ้นมาเพื่อต่อเนื่องของความเป็นสถาบันทางการเมือง แล้วก็ยุคผมเนี่ยคนเข้ามาก็เยอะครับ มีทั้ง อดีตผู้แทนราษฎรที่เขายังมีศักยภาพไม่จำเป็นว่าต้องอายุยี่สิบ สิบแปด
ค่ะ
หรือว่าอายุยี่สิบห้า ยี่สิบหกอาจจะสี่สิบก็มีสี่สิบกว่าก็มีหรือแม้แต่อายุยี่สิบกว่าสามสิบหน่อยๆก็เยอะครับที่พร้อมจะเข้ามาแล้วก็ไม่ใช่เท่าที่เห็นไม่ใช่มีเฉพาะดรเอ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่มีเฉพาะมาดามเดียยังมีอีกเยอะครับ
ค่ะ
ที่กำลังเดินเข้ามาและกำลังอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งเป็นคน รุ่นใหม่ๆผสมผสานกับคนที่มีประสบการณ์ที่เป็นรุ่นอาวุโสที่จะคอยเป็นหางเสือในการคัดท้ายเรือประชาธิปัตย์ให้เดินไปตรงเส้นคงวาในเรื่องของอุดมการณ์ที่เรายึดถือมาไม่ว่าจะเป็นท่านชวนท่านบัญญัตินี่ก็ยังช่วยงานอยู่ในพรรคนะครับแล้วก็รุ่นก่อนๆอีกหลายคนแม้แต่รุ่นกลางๆอย่างผมนะครับท่านเลขาธิการพรรคท่านนิพนธ์บุญญามณี
ค่ะ ค่ะ
รองหัวหน้าพรรครองหัวหน้าภาคหลายภาคแล้วก็รุ่นใหม่ๆอย่างที่ผมเรียน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ขออนุญาตถามถึงขั้วการเมืองนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
ว่าหลังจากการเลือกตั้งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่ขั้วยังคงเหมือนเดิมไหมคะกับการจัดตั้งตอนนี้
เออผมตอบไม่ได้
ค่ะ
ประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมือง ของประชาชน
ค่ะ
แล้วเรายึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยระบบรัฐสภาเพราะนั้นหลักการนี้คนแรกที่ต้องตอบ คือประชาชน
อืม
ผ่านกระบวนการเลือกตั้ง
ค่ะ
ประชาชนจะเป็นคนแรกที่ตอบว่าพรรคนี้ได้เสียงเท่าไหร่
ค่ะ
พรรคนี้ได้เสียงเท่าไหร่ รวมเสียงกันแล้วใครสามารถรวมเสียงข้างมากได้
ค่ะ
จากคำตอบแรกของประชาชนซีกนั้นขั้วนั้นก็เป็นรัฐบาลที่เหลือก็แน่นอนก็ไปเป็นฝ่ายค้านแต่ทั้งรัฐบาลฝ่ายค้านต่างก็มีภารกิจหน้าที่ของตัวเองตามระบบ
ค่ะ
รัฐบาลก็บริหารราชการแผ่นดิน
ค่ะ
ฝ่ายค้านก็มีหน้าที่ตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินมีศักดิ์ศรีไม่มีครับเพราะต้องทำหน้าที่แทนประชาชนด้วยกันทั้งคู่เพราะนั้นถ้าถามว่าเที่ยวหน้าจะจับขั้วกับใครตั้งรัฐบาลอันนี้ผมผมถามเองนะปัตตะกี้ก็ถามอยู่คล้ายๆกับว่าขั้วมันจะเหมือนเดิมไหมเช่นพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ ใครจับกับใครค่ะ
ก็ตอบล่วงหน้าไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
ผมผมคิดว่าเราต้องเคารพเสียงประชาชนให้ประชาชนเป็นคนแรกที่ตอบก่อน
ค่ะ แต่บางทีประชาชนก็มีความกังวล อย่างเช่นเรื่องของการเลือกตั้ง หลายคนกังวลว่าอาจจะไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น ตรงนี้คุณจุรินทร์มองยังไงคะ
เออผมยังไม่เห็นสัญญาณครับผมตอบอะไรล่วงหน้าทั้งหมดไม่ได้ทั้งร้อยแต่ว่าจนวันนี้ยังไม่เห็นสัญญาณว่ามันจะไม่มีการเลือกตั้ง
ค่ะ
นะครับ
มั่นใจได้
ก็ เราก็ต้องพร้อมเดินหน้าไปตามวิถีทางเราก็ต้องมั่นใจว่ากระบวนการประชาธิปไตยมันยังเดินหน้าไปได้
ค่ะ
ส่วนมันจะไปถึงไหนยังไงเนี่ยไม่มีใครคาดการได้แต่ว่าขณะนี้เนี่ยไม่มีสัญญาณ
ค่ะ
แล้วก็เป็นหน้าที่พรรคการเมืองโดยเฉพาะประชาธิปัตย์ที่เราก็ต้องเตรียมการของเราเตรียมตัวของเราให้ เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดทางเลือกหนึ่งสำหรับประชาชนเพราะถ้าเราไม่เตรียมพร้อมและเราลงสนามเลือกตั้งเราก็กลายเป็นทางเลือกที่อาจจะไม่ดีที่สุดสำหรับประชาชนได้เพราะนั้นเราต้องทำตัวเราเองให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบประชาชนเขาจะเลือกไม่เลือกก็เป็นดุลพินิจประชาชนแต่อย่างน้อยเราจะได้สร้างความมั่นใจให้ประชาชนได้ว่า
ค่ะ ค่ะ
เราคือหนึ่งในความหวังที่ประชาชนตั้งความหวังไว้สำหรับอนาคตประเทศได้
ค่ะ หลายๆคนก็ตั้งความหวังไว้หลายๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องของสุดท้ายนี้จริงๆค่ะคุณจุรินทร์เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาปากท้องของประชาชนและคุณจุรินทร์เป็นเจ้ากระทรวงพาณิชย์ด้วย
ครับ ครับ
คนก็มีปัญหาพ่อค้าแม่ขายเดินไปตรงไหนบอกของแพง ตรงนี้อยากจะสร้างความมั่นใจ แล้วก็อยากจะฝากถึงประชาชนอย่างไรบ้างคะ
เอ่อราคาสินค้ามันไม่ได้อยู่ที่กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเดียวครับ
ค่ะ
ราคาน้ำมันก็กระทรวงพลังงานก็ดูแลและก็เป็นต้นเหตุสำคัญของเอ่อราคาต้นทุนราคาสินค้า
ใช่ ค่ะ
ค่าไฟ ค่าน้ำกระทรวงมหาดไทยก็ดูแลการประปาการไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
กระทรวงพลังงานแล้วก็หน่วยงานอื่นๆหลายหน่วยงานครับที่จะต้องช่วยกันรับผิดชอบดูแลรวมทั้ง
ค่ะ
รัฐบาลทั้งคณะด้วยแต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะต้องเข้าไปควบคุมกำกับแต่มันก็ต้องควบคุมกำกับในลักษณะที่สอดคล้องกับต้นทุนเพราะถ้าไม่สอดคล้องต้นทุนไปกดราคามันไว้แน่นอนด้านหนึ่งอาจจะพอใจว่าของถูกแต่ผู้ประกอบการเจ้าของโรงงานผู้ผลิตจะเลิกผลิตเพราะผลิตและขาดทุนพอเลิกผลิตปัญหามันตามมาคือว่าแก้ปัญหาหนึ่งแก้ปัญหาไม่ให้ของ
อืม
ราคาสูงแต่จะทำให้เกิดของขาดแคลนไม่มีสินค้าบริโภคอุปโภคสุดท้ายประชาชนอาจจะบอกว่าเออมีของแพงยังดีกว่าไม่มีของกินเลยแล้วไม่มีของใช้เลยเพราะนั้นสมดุลมันอยู่ตรงไหนอันนี้คือความยากและที่ผ่านมาผมคิดว่าเราก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง
ค่ะ
ที่ทำให้การแก้ปัญหาทั้งสองข้อนี้ควบคู่ไปด้วยกันได้ นายกรัฐมนตรีท่านก็พยายามดูอยู่ทำไงอย่าให้ราคาน้ำมันมันแพงเกินไปแต่ถ้าจะให้ถูกกว่านี้ก็ต้องใช้เงินมหาศาลไปอุดหนุนไปซับซิดี้ซึ่งท่านก็ต้องดูด้วยว่าความพอดีมันอยู่ตรงไหนเงินทั้งประเทศมันแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
กระทรวงพลังงานเขาก็ดูอยู่ค่าน้ำค่าไฟหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบก็ดูกันอยู่ค่าขนส่งกระทรวงคมนาคมก็เป็นคนดูอีกระบบการขนส่งอะไรต่อมีอะไรทั้งหมดนี้นะครับแต่ผมคิดว่าถ้าภาพรวมของรัฐบาลทั้งหมดแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีไม่ทั้งหมด
ค่ะ
แต่ระดับหนึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จทำให้ของมันก็ไม่แพง ถูกกว่าหลายๆประเทศในภาวะที่เจอผลกระทบอย่างเดียวกันนะครับอันนี้ก็อย่างน้อยสร้างความมั่นใจก็คือว่า
ค่ะ
พวกผมไม่ทิ้งประชาชน แล้วเราก็มีประสบการณ์เราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับให้สมดุลที่สุด win-win model ทำยังไงให้ผู้ผลิตก็อยู่ได้ไม่ขาดทุนจะเลิกผลิต สำหรับ ผู้ประกอบการก็ประกอบการอยู่ได้นะครับขนส่งได้ค้าขายได้ไม่ขาดทุนจะเลิกค้าขายแล้วผู้บริโภคก็ ไม่รับภาระค่าครองชีพจนแพงเกินสมควรราคาพืชผลการเกษตรก็ยัง ไปได้
ค่ะ
ทั้งหมดให้ได้ประโยชน์ร่วมกันพอดีพอดีทุกฝ่ายให้ได้
ตอนนี้เป็นคุณจุรินทร์มองถึงเรื่องของประชาชนเป็นหลักจริงๆแล้วก็วันนี้ได้มาพูดคุยในคุยข่าวร้อนก็เห็นว่าเรื่องของประชาชนเป็นสิ่งที่คุณจุรินทร์มองแล้วก็ให้ความสำคัญมากจริงๆนะคะสำหรับประชาชนคนไทยจริงๆแล้วก็ครั้งหน้าถ้าคุยข่าวร้อนอยากจะมีประเด็นพูดคุยเพิ่มเติมทางกระทรวงพาณิชย์แล้วคุณจุรินทร์ก็ยินดีเสมอ
ถูกต้องครับ ยินดีครับยินดีเสมอครับ
ค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์มากนะคะที่ให้โอกาสทีมข่าวออนไลน์ช่องแปดนะคะได้มาพูดคุยหลากหลายประเด็นโดยเฉพาะการสู้ศึกเลือกตั้งแล้วก็การแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะคุยข่าวร้อนในวันนี้นะคะร่ำลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะครั้งหน้าจะเป็นประเด็นอะไรที่น่าสนใจรอติดตามได้ทางเพจข่าวออนไลน์ช่องแปดและอย่าลืมค่ะกดข่าวช่องแปดนะคะกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดวันนี้ลูกปัดและคุณจุรินทร์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ